เอาแล้วนะครับ ก็ขอกราบสวัสดี ทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ ผมถึง สองร้อย sub แล้วนะครับ วันนี้ Q and A ครั้งที่สี่ได้ มาแล้วนะครับนะ ก็ให้ทุกคน วิธีถาม Q and A นะครับ ก็ให้พิมพ์ Q and A นะครับ แล้วก็ถามว่าอ่า ก็พิมพ์อะไรก็ได้นะครับ พอพิมพ์เสร็จแล้วนะครับ ก็ จะพิมพ์อะไรต่อนะครับ ก็ได้นะครับ นะ ก็ ไหนๆก็ จะถึง สองร้อย sub แล้วนะครับ ก็ วันนี้เดี๋ยวผมก็จะพาไปเปิด ทัวร์ ดิสของพวกเรานะครับ นะ ที่เรา อยู่ กันพร้อมหน้าพร้อมตากันนี้นะครับผมนะ โอเค นะ ตอนนี้เดี๋ยว ถ้าพร้อม แล้วนะครับ แต่ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยว ผม จะ กด ออกเกม แล้วก็ ไปกันเลย ครับ โอเค ตอนนี้เราเข้ามาในดิสของพวกเราแล้วนะครับ อันนี้ผมอยู่ในดิสของคุณเปรมอยู่นะครับ นะ ก็จะมีเข้า ออกนะครับ นี่ อันนี้ที่ผมเข้ามาเป็นเข้าออกนะ แล้วก็ห้องแนะนำตัวนะครับ อันนี้วิธีแนะนำตัวนะ เดี๋ยวเขาจะไป เขาจะไป พิมพ์ช่องแนะนำตัวนะครับ อันนี้มีสมาชิกอีก มากมายนะครับผมนะ แล้วก็พูดคุยนะครับ อันนี้สามารถพูดคุยได้นะครับ อันนี้รับยศ แล้วก็มาที่ช่องสำหรับพูดนะครับ นะ ห้องพูดคุย อ่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ นะ แล้วก็ ถ้ามีเมลแล้ว เดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าเกมก่อนนะครับ ไป โอเค ตอนนี้เรากลับเข้ามาในเกมแล้วนะครับ นะ ก็วันนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับ ใครชอบก็กดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ ในตอน stream นะครับ ทุกหกโมงหรือไม่ก็ห้าโมงนะครับ ไปแล้ว สวัสดีครับ บาย